ส่งให้ใคร เย็บกางเกงค่ะ เย็บกางขากางเกงนะคะนี่ตัดต่อ ตัดต่อนะคะ ใช้มือนะคะ ไม่ต้องใช้จักรนะคะนี่ คือผลรอบแรกก็คือนี่ ตัดไปแล้วรอบแรก นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาพับเนี่ย พอพอเราเย็บเนี่ยเนาห่างๆค่ะ ไม่ต้อง เพราะเราใช้มือนะคะ ไม่ต้องใช้จักรนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับ พอต่อเสร็จแล้วก็ภาพจะเป็นอย่างนี้นะคะ พอภาพจะเป็นอย่างนี้แล้วเราก็มาพับนะคะเนี่ยปื๊ดพอพับเสร็จแล้วนี่ค่ะ นี่จะให้เย็บ เย็บให้ดูนะคะ เย็บให้ดูนิดนึงนะคะ เอาเอาคลิปไปลงให้คนดูได้นะคะ จะได้มีประโยชน์แป๊บนะ เออแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจะหันภาพให้ดู เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ซื้อข้างนอกเราก็จะเย็บไม่ให้เห็นได้ โดยการลงไปในร่องเนี่ยนะคะ ในถี่ๆปึ๊บแล้วข้างในเราก็ เราก็เออไม่ต้องไปสนใจ ถ้าอยากสวยนะคะ เราก็เย็บถี่หรือว่ามาซ้ำได้ เพราะเราโชว์ด้านนอกนะคะ การตัดต่อขากางเกงค่ะ ข้างนี้เสร็จแล้วนะคะ ข้างนี้เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ สวยงาม ตะเข็บนะคะ ดูข้างๆต้องตรงกันนะคะ ถ้าไม่ตรงกันจะเป็นเหมือนดูกางเกงโหล อันนี้ก็กระเฉิบมาหน่อย <laughs> ต้องให้ให้ตรงนะคะ ไม่ตรงแล้วเหมือนกับกางเกงเออ มันไม่ใช่กางเกงข้างนะคะ กางเกงโหล